สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆตำส้มตำกันนะคะค่ะส้มตำที่เราจะตำในวันนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเส้นมะละกอที่เราสับแล้วนะคะแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็มีมะเขือนะคะค่ะแล้วก็มี ปูเค็มนะคะเราก็จะใช้เป็นปูนานะคะตัวนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นปูนานะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำมะขามค่ะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ ค่ะก็มีน้ำปลาร้านะคะ มีน้ำปลาแล้วก็มีพริกสดนะคะจะเป็นพริกสดกับพริกแห้งนะคะแล้วก็มีกระเทียมนะคะแล้วก็มีมะนาวนะคะ ค่ะน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆเลือกเอายี่ห้อตามที่ชอบเลยนะคะค่ะไม่เจาะจงนะคะว่ายี่ห้อใดนะคะเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามที่ชอบเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะลงไปเลยนะคะแล้วเราก็จะโขลกนะคะ ค่ะความเผ็ดเพื่อนๆก็สามารถลดเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะแล้วก็มะเขือค่ะ ค่ะผงชูรสนะคะ น้ำปลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นปูนาเค็มนะคะปูนาดองนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เส้นมะละกอไปเลย กลิ่นหอมมากๆเลย แค่นี้เราก็ได้ส้มตำปูปลาร้าที่แสนอร่อยแล้วนะคะ ค่ะเมนูนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะคะส้มตำปูปลาร้านะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอชุดนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ